พี่ดูนะ รุ่นนี้นะคะ พี่เป็นเสื้อเป็นเสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายค่ะพี่ผ้านะพี่จะไม่ยืดนะคะ พี่เนื้อผ้าไม่มีซับในตัวนี้ลินินผสมฝ้ายลูกค้าเป็นงานตัวแพงเลยนะคะ พี่งานเป็นคอกลมนะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นคอกลมนะ และตรงนี้นะคะจะเป็นลายจักรยานนะพี่แล้วก็เป็นลูกไม้เป็นดอกไม้แบบนี้เป็นงานปักนะพี่ตรงนี้จะเป็นงานปักหมดเลยสวยมากๆแล้วก็แขนนะคะ พี่ใส่สบายไม่ต้องกลัวเลยค่ะ พี่งานเป็นของสาวอวบพี่ดูเต็มตรงลูกไม้ตกแต่งตรงนี้นะคะ พี่ตอกเป็นมุกสีดำให้นะจะบอกว่าผ้าดีมากๆลูกไม้เนื้อไม่คันไม่สากค่ะ พี่ชายเสื้อก็เป็นลูกไม้ตอกมุกให้อย่างดีนะคะงานคือคุ้มและแพงมากๆส่วนด้านหลังนะคะ พี่เรียบๆแบบนี้ลินินผสมฝ้ายเนื้อผ้าไม่ยืดค่ะ พี่ผ้าไม่มีซับในนะส่วนด้านหน้าก็เป็นงานปักสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้าห้าสิบสองนิ้วนะความยาวเสื้ออยู่ที่ยี่สิบเจ็ดนิ้วค่ะพี่ เป็น free size นะคะ พี่มีไซส์เดียวนะเป็น feel ใส่สบายๆค่ะ พี่สวยมากๆเลยตัวนี้ให้พี่พิเศษนะโปรพิเศษหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นหนึ่งพี่หนึ่งเจ็ดห้าคือลินินผสมฝ้ายลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มมากๆค่ะตัวนี้นะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ พี่ขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยเวลาพี่สั่งย้อนหลังนะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะตัวนี้รหัสนี้จะมีสีเดียวนะคะพี่สีนี้จะเป็นสีดำนะให้พี่แค่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นค่ะพี่ ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะรุ่นนี้เป็นเสื้อนะผ้าดีมากๆลินินผสมฝ้ายปักสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ให้พี่พิเศษหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นค่ะถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์สีดำนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีดำค่ะ เอาไปแค่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นผ้าดีมากๆค่ะพี่ตัวนี้พี่ดูนะรุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อเป็นเสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายค่ะพี่ผ้านะพี่จะไม่ยืดนะคะพี่เนื้อผ้าไม่มีซับในตัวนี้ลินินผสมฝ้ายลูกค้าเป็นงานตัวแพงเลยนะคะพี่งานเป็นคอกลมนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นคอกลมนะและตรงนี้นะคะจะเป็นลายจักรยานนะพี่แล้วก็เป็นลูกไม้เป็นดอกไม้แบบนี้เป็นงานปักนะพี่ตรงนี้จะเป็นงานปักหมดเลยสวยมากๆแล้วก็แขนนะคะพี่ใส่สบายไม่ต้องกลัวเลยค่ะพี่งานเป็นของสาวอวบพี่ดูเต็มตรงลูกไม้ตกแต่งตรงนี้นะคะพี่ตอกเป็นมุกสีดำให้นะจะบอกว่าผ้าดีมากๆลูกไม้เนื้อไม่คันไม่สากค่ะพี่ชายเสื้อก็เป็นลูกไม้ตอกมุกให้อย่างดีนะคะงานคือคุ้มและแพงมากๆส่วนด้านหลังนะคะพี่เรียบๆแบบนี้ลินินผสมฝ้ายเนื้อผ้าไม่ยืดค่ะพี่ผ้าไม่มีซับในนะส่วนด้านหน้าก็เป็นงานปักสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ รุ่นนี้นะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบสองนิ้วนะความยาวเสื้ออยู่ที่ยี่สิบเจ็ดนิ้วค่ะพี่ เป็น free size นะคะ พี่มีไซส์เดียวนะ เป็น feel ใส่สบายๆค่ะ พี่สวยมากๆเลยตัวนี้ให้พี่พิเศษนะโปรพิเศษหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นหนึ่งพี่หนึ่งเจ็ดห้าคือลินินผสมฝ้ายลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มมากๆค่ะ ตัวนี้นะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ พี่ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะ สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยเวลาพี่สั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ตัวเนี้ยรหัสนี้จะมีสีเดียวนะคะ พี่สีนี้จะเป็นสีดำนะ ให้พี่แค่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นค่ะพี่ ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ รุ่นนี้เป็นเสื้อนะ ผ้าดีมากๆลินินผสมฝ้ายปักสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ให้พี่พิเศษหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นค่ะ ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์สีดำนะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นสีดำค่ะ เอาไปแค่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้น ผ้าดีมากๆค่ะพี่ตัวนี้